ไม่ได้มาเล่นๆใช่ไหมคนนี้
มาเล่นๆเตรียมมาแล้ว
อืม มีผู้ร่วมชะตากรรมอีกสองคนว่ะ
ไปฝึก รอ my friend รอ my friend ไม่ตอบอ่ะ
<laughs> ยิงจังวะ
ไม่ตอบ
ฮัลโหล <laughs> ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
Thailand number one Thailand number one
Thailand so very good เราจะลงไหนดี
ไม่ตอบเราเลยอะ
เราจะลงตรงไหนดี
บอทนี่
ให้เลือกเลยลงตรงไหน
ผมว่านะ ลงลง ตรงนี้ว่ะเราต้องลงหลังๆคือให้คนมันแบบไปตายกันไงเราจะแบบ
เอาอะ อ๋
วิ่งไม่ค่อยไม่ค่อยเจอคน
อ โอเค
ต้องให้คนอื่นตายไปก่อน
แต่พอยซันนี่จุดยุทธศาสตร์เลยนะ คนลงประมาณหนึ่งแสน
โอ้ไม่เป็นไร
โอ้โห เฮ้ยสีเขียวติ๊ก
หนึ่งแสนจะเหลือจะเหลือสี่อ่ะ
อ๋อ เราฆ่ามันหมดใช่ไหม
เราจะฆ่าหมดเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอามันโดนไปแล้ว
โอ้โห เบอร์สี่รีบจัดเลยอะ
โอ้โหรีบอ่ะ โหโคตรรีบอ่ะ
ไป
ไม่ไม่มีไม่มีคนเลยหรือว่ามีผมไม่เห็น
ใช่เหรอ ให้มีคนเลยว่ะ
ไม่รู้
เคยเอาอุ้ยอุ้ยโอ้โห มีการวาร์ปนิดนึง
เก็บหน้าไม้มาทำไมวะเนี่ย หาย
หายละ มีกอสองอยู่บ้านนี้
โอ้ เฮ้ยเอาสกาดีกว่าสกา
นี่ได้สกาแล้วว่ะ ไม่มีคนจริงๆใช่ไหม
น่าจะไม่มีอ่ะ
แต่เข้ามาที่รัวใส่นี่แย่เลยนะเนี่ย
โอ้ยง่ายนะเราไม่ง่ายโอ้ยเจอสโคปหกด้วย
ยอดโคตร สโคปหกมันเพิ่งมาแผ่นนี้เองนะเนี่ย สโคปสามกับสโคปหก
โอ้แสดงว่าวันนี้ผมมัน แสดงว่าวันนี้มีมีดวงว่าจะชนะ
อ๋อ
คือคือคือเปิดมาได้สโคปเลยวันนี้
นั่นไงแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เพื่อนกูดาวแล้ว
พูดไม่ทันขาดคำ แล้วคือยิงกันเองเลยนะ
เอาเหรอ ชิบหายแล้วไง เอ้า
อ้าวไอ้ ไอ้เลขสามมันยิงเพื่อนอะ ชิบหายแล้ว
เราอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้
เฮ้ยผมตายแน่ เฮ้ยเจอคาด้วยว่ะเฮ้ยมัน มันเก็บปืนได้ปืนเดียวเหรอแพท
ไม่ <laughs> สองปืนเลย
มันผมเก็บได้อันเดียว
เอ้า ชิบหายแล้วไง
เก็บแล้วมันก็อีกอันนึงมันก็เด้งออกอะ โอ้ไม่เป็นไรใช้ปืนเนี่ย
เฮ้ยอย่ายิงกูนะเฮ้ย ไม่นะ ใช่เหรอ ลองลากปืนเข้าอีก
เมื่อกี้มันขึ้นยิงอะ
อันหนึ่งดู
ทำไมมันเก็บไม่ได้วะ
ลองลากปืนเข้าอีกโอ้
โอ้ย โอ้ฟาก
no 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ โอ้ยมันลงปลาระเบิดใส่ผมอะ
โอเคเพื่อความปลอดภัย
ตายไปควาย
เออ แย่มากเลยนะครับเล่นแบบนี้เข้าใจไหมเบอร์สาม
คนแบบนี้ต้องคนแบบนี้ คนแบบนี้ต้องคนแบบนี้อะครับ
แย่มากเลยครับโอ้โหขอความเห็นใจ
ขอความเห็นใจนะเฮ้ยเดี๋ยวผมผมผมขอผมขอจัดการมันดิผมขอจัดการมันดิ
เอ่อจัดไป เราจะมาดูการทรกรรมกันนะครับ อื
ตายไปควายโอ้
มนั่นแหละสุดยอดโคตร
ยิงยิงเพื่อนโอ้เจอคนแบบนี้ต้องคนแบบนี้
แย่มากเลยครับ นี่คือการสั่งสอน
มีสโคปหกอ่ะพี่พี่มาสโคปหกตรงไหนเนี่ย พี่ตอนนี้ผมนั่งอยู่หรือว่าผมยืนอยู่เนี่ย
นั่งอยู่
ผมก็ว่าทำไมมันเตี้ยๆวะเอากูหมอบเลย
<laughs> ชิบหายแล้วลืมเปลี่ยนมุมมอง
ลืมลืม
เวรกรรม
คนไม่มีจริงนะ
ใช่เมื่อกี้นึกว่าคนที่แท้ยิงกันเอง ใช้ปืนอะไรอยู่ตอนเนี้ยเปรมใช้อะไรอยู่
มันไม่ใช่ใช้สกายอยู่
เปลี่ยนมาใช้ เอ็ม สี่ เปล่าถนัดปืนไหน
เออผมใช้ปืนไหนก็กากหมดอ่ะโหดลืมพูดผิด
<laughs> เฮ้ย วันนี้มาของจริงแล้วต้อง
วันนี้ของจริงแล้ว
ใช่ เออเราจะมาเอาที่หนึ่งกันแต่อันเนี้ย
จะมาเอาที่หนึ่งกันใช่แล้ว
มาเก็บกระสุนเขียวมาตรงนี้ กระสุนเขียวมีสองร้อยกว่านั้นนะเก็บมาทำไมเยอะแยะนะ
เออเก็บปืนที่สองอันละ ที่เก็บได้อันเดียว โอ้โหเก็บ scope อะไรนักหนาว scope สาม scope หกโอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ
อีกไม่กี่อันนี่สโคปนี่จะครบแล้วนะ
จะครบทุกทุกแบบแล้วเนี่ย
ขึ้นมาอีก
เฮ้ย เอ พี เอ็น ยากจังวะ ข้างใน อ๋อ
คิดว่าเราเล่น พี บี ไว้เออเคยเล่น พี บี ไหม
เฮ้ย
นี่แหละ
เฮ้ย เกือบ
<laughs> เย้ใจเย็นใจเย็น ตรงนี้ตรงนี้
เป็นสัญชาตญาณนักสู้ไง
อ๋อ เจอคนไม่ได้ใช่ไหม
เวลาเจอ เออเห็นคนไม่ได้เลย
นี่นี่นี่ห้องนี้ อืม
อ่ะแล้วเปลี่ยนปืนผิดอันเบน
โอ้โห ไม่มีรถเลยว่ะ
โอ้โหผมว่าต้องเดินแล้วป่ะ
<laughs>
ต้องเดินแล้วเนี่ย
นี่แต่วงอยู่ข้างหน้านี่เอง
ต้องใช้รถก็ได้
ไกลเอ้ยใกล้มันอยู่หน้าปากซอยเลยว่ะ นี่มันมีอุโมงค์อยู่ตรงนี้
เหมือนที่ยังโอมเคยบอกไว้อะ ผมไม่จำเป็นต้องใช้รถขณะที่บางคนต้องหามาขับอะ
ฮะ อย่างโอมใช่ไหมอย่างโอมบอกไว้
อืม โอมบอกไว้
สุดยอดเลยว่ะ
เอ่อจะพูดพีบีมี พับจี พับจีมันดามันปาระเบิดนี่มันกดค้างนะ
กดค้างกดค้างมันจะมีเวลาบอกอยู่
ค้างนานๆอ่ะ
ว่ากี่วิ
นึกว่าเหมือนนึกว่าเหมือนพีบีกดค้างแล้ว
ไม่
นาทีนึงไม่ระเบิดเลย
<laughs> นั่นก็เกินไป
นี่มันเงียบๆอ่ะ
นะเงียบเฮ้ยมีรถ
มันกลัวมันกลัวเฮ้ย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 
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้แล้วว่ะ
เร็วอ่ะ
โอ้โห โอ้โหมาเล่นกระตุกหนวดเสือว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสไนก่อนซุ่มก่อน แล้วมายืนทำไมตรงกลางนี่มันอยู่ขอบ
เฮ้ย <laughs> อุ้ย
ข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ เฮ้ยมันมีการสวนว่ะ โอ้โหชิบหายมุมนี้นี่
ไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้มุมนี้
ใช่
โอ้ยไม่เห็นอะไรเลยโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็น
เรา
อุ้ยไอ้เฉียดเมื่อกี้โดนหูเนี่ย
<laughs> โดนหูใช่ไหม เอาว่ะ
อุ้ย
อุ้ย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 
มันเดินได้ไง
อุ้ย โอ้ยยิงว่ะเอสเค
เอ้า
มีระเบิดควันเปล่า
เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมจัดการเองทีนะ
เอาวะ
ง่าย
คนเดียวก็พอวะโอ้โหต่อให้คนเดียวเลย
ยังไม่เห็นใครอะไร
<laughs>
แป๊บนึงนะ เฮ้ยผมวิ่งไปช่วยเดี๋ยวไหมเนี่ย
มีมีระเบิดควันเปล่าโยนระเบิดควันมาก่อน
ไป
มันจะได้ไม่เห็น
แป๊บนึงแป๊บนึง เต็ม ระเบิดลูกปลาย
<laughs> อย่าอย่าโยนมานะเดี๋ยวตายนะ
<laughs> มันคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
<laughs> โยนมานี่ตู้มนี่ตายหมู่เลยนะ
ผมว่าผมวิ่งมาดีกว่า
อุ้ย
ไปแล้วเว้ย
ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันอ้อเอาว่ะ
กลับแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คอยรับชม
กลับแล้ว
เปรมเอง
มัวแต่หลบอ่ะ ไป
ไม่ได้ว่ะ
เดินโล่งๆเนี่ย มันไม่เห็นหรอก โง่
อ๋อมันโง่ <laughs> เฮ้ย
มาเก็บของกัน แป๊บ
ซีซีดอัพเฉยวะ
เปลี่ยนรองเท้าก่อนต้อง
เฮ้ยมีมีรถมามีรถมาข้างซ้าย เฮ้ยจะปะเตอ
ไม่เห็นกูหรอก
มันผ่านไปมันผ่านไปมันไม่เห็น โอ้โห
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อม
โอ้
อุ้ย
ตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลย
เมื่อกี้มันเป็นบั๊กเมื่อกี้มันบั๊ก
ทำหลังไว้หน้าตา อ๋อ
ใช่มันเป็นบั๊ก
คือเมื่อกี้มันมันเกิดมันมันเด้งเลยต้นไม้มันยิงต้นไม้มันกระเด็นมาโดนยังไง
<laughs>
เหมือนมัน เกมมันไม่ค่อยเสถียรนี่ไงคือมัน
อ๋อ
คนเล่นมันเยอะไงตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อยิงต้นไม้กระเด็นมาใส่ใช่ไหมมันชิ่งใช่ไหม
เออ มันกระเด็นมาแบบ
โอ้โห
กระเด็นมาใส่